มันโตนะคะ หมื่น หมื่น หมื่นชุดยอ หมื่นชุดยอ หมด โน่นเดี๋ยวมันก็มา
มายุ่ง
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไปตามมาอีกตัวหนึ่งเลยนะ
มันก็มาพี่
กิ นกันไม่ครบแล้วฉันก็ขี้เกียจมีปัญหาอีกอ้าวเดี๋ยวนั่งไม่ตรงที่กูยิ่งเป็นแบบนี้อยู่ด้วย โอ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เห็นไหมขึ้นมาได้ไหม ถ่ายแล้วนะ
เออซักต้องซักแถวนี้มัน
ลูกอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
พอนะพูดไม่ทำเต็มเลย
เดี๋ยวมาไม่ครบอีกอ่ะมีปัญหา
ซักผ้า
นั่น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 
ถ่ายยัง
นั่น มันแทบจะขึ้นหัวฉันอยู่แล้วดูมัน เอาเข้าไป
แล้วไอ้ ผัว
ดูสิคะก็มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละที่มันจะขึ้นเนี่ยตัวอื่นมันจะไม่ขึ้นหรอก
ลูก สามโอ้โหเต็มนี่เลย
ตัวนี้คือกล้ามาก
อีกตัวนึงอยู่ไหนงั้นเดี๋ยวให้แค่ซองเดียวก่อนนะ ให้ซองเดียวก่อนนะ
เราก็ไม่ได้ว่าคนซักมันจะไม่
หมื่นรอก่อนนะครับลูก
มันไม่ใช่
ดูดิคะ
คนก็มาติ๊กให้ซัก
ดูความกล้าหาญชาญชัยของมันดูดิคะ
ซักก็ซักนิดหน่อยไม่ต้องเยอะมาก
อ่ะโอเค
โอ้โหเต็มเลยอะถอดออกมาโอ้โหเลยแหละ
เอา ลงไป
อย่าเบียดมันจะเบียด
ลูกสามคน
เดี๋ยวก่อนลูก นี่ใครเนี่ย ไม่ใช่แม่มันนี่นี่ก็ไม่ใช่หมื่นด้วยนะ
เออพี่คนเล็ก
นี่ไม่ใช่หมื่นนะ
คนโตมีลูกห้าคน
อ่ะแล้วแม่มันไปไหนอ่ะ
แต่คนละผัวนะ
เดี๋ยว อุ้ยแม่
อืม
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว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 ปัดโถ
แต่ลูกมันน่ารักน่ารักเหมือนกันนะขาวตัวขาวตัว
กว่าจะมาได้เดี๋ยวนะลูก เอาละฉันเดี๋ยวนะเดี๋ยวแบ่งให้อีกครึ่งซอง
ใช่ ไม่มีลูกสามคน ผู้หญิงหมดเลยนี่เหรอ สองสาม
มาใกล้ๆมันหน่อย ใกล้ๆมันเนี่ยใกล้ๆมันเนี่ยใกล้ๆที่มัน 4-5 ตัวเนี่ย อันนี้เป็นเจ๊กหนอซาสี่หรือดินน้ำลมไฟดีวะเนี่ย ดูดิต้องซื้อถ่านมาให้อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใส่กล่องแล้วมันไม่พอแล้วมันก็มีปัญหาด้วย
คนนี้มีห้าคน เออ
เดี๋ยวนะลูกนะ
มีคนเล็กอีกแล้วใช่คนที่ติดคุกอะแต่ลูกมันน่ารักดี
เดี๋ยวก่อนนะแม่สำหรับแม่นะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้แม่เดี๋ยวแม่ทำให้
ผู้หญิงต้องโบหรืออะไรแหละ ไม่ใช่มีอีก
หงอ
เดินงอตังแงอีก
นี่ใครอ๋อแม่มัน เดี๋ยวนะลูกแม่เดี๋ยวนะคะ จุนแม่เดี๋ยวค่ะจุนแม่อยู่นี่นะคะจุนแม่อยู่นี่นะคะมันถ่ายวันหนึ่งก็ประมาณ อ้าวเฮ้ย ใครเนี่ยหมื่นเนาะ หมื่นแน่เลยหมื่น
โดน กัดโดนกัดเยอะเลยเนาะ
อ๋อไม่ใช่ ถ้าโดนกัดเยอะนี่ไม่ใช่หมื่น
ดูดิเนี่ย
อ๋อไอ้แฝด
ไม่อั้นนะ ก็ดีนะ
ไอ้แฝดอะดีมันนะไม่ได้ทำหมันไงเขาจะเอามันไปทำหมันแล้วเขาจับมันไม่ได้ เอ้ยตายแล้วลูกทั้งตัวเลยนี่3 ซองแล้วนะฉันเนี่ย เอาละ เดี๋ยวให้ดูนะมันต้องไปแย่งแม่มันกินอีกแน่เลย
จับมันแยกกินสิ
หมื่นมันจะมากินตรงนี้กับนภาค่ะมันจะมาหาแม่ตรงนี้ทุกวัน จะกินตรงนี้แล้วกินก็ไม่เยอะหรอกกินนิดเดียวนางนภากินเก่งกว่าอีกนะเนี่ยนางนภากินจะหมดละ หมื่นยังกินไปแค่นิดเดียวเองอ่ะ อ้าว ไปหาไอ้สีทอง นางแขไขกำลังเดินมาค่ะ นางแขไขกำลังเดินมานี่ มากินเลยนางแขไขนู่นไม่ต้องแยกเขี้ยวนู่นไปกิน อยู่กับไอ้สีทองสุดรักสุดสวัสดิ์ขาดใจเขา3 ตัวเขารักกันมากค่ะ ไปกินเลยนางแขไข ไปกิน หมื่นไอ้หมื่นกินไม่หมดหมื่นน่ะมันจะกินน้อยอ่ะเดี๋ยวให้นางแขไขมัน อาหารเม็ดที่ซื้อให้แมวจรก็ใกล้จะหมดแล้วอีกแล้วเนี่ย เพราะว่าอันนี้ไม่ได้มันแค่พวกมันกินนะคะนกก็มากินของมันด้วยนะ เอาละนางแขไขปีนรั้วแล้วนางแขไขปีนแล้ว เสียงใครขู่เนี่ยไม่ได้ยิน นางแขไขปีนแล้ว นภาจะขู่แม่ทำไมเนี่ย เสียงใคร เสียงใคร